เมื่อยามบ้านเฮาไปสูดเอาลมหนาว สูดกลิ่นอายสายเขา
กับเต่าโดนๆสองคนสามคนหมดเด้อ
เอาควัน
ไอ้คนเดียวเด้อ
ผู้เดียวก็เลี้ยงบ่ไหว
ควันหัวควัน เอาควัน ควันนะพ่อ พ่อทำเองพ่ออ้นทำ
เอ้ย ทำหน้าตาลำลำเรื่อยๆเด้
ยายอึดอยากละ
อ วันนี้ก็สามคนเรื่อยๆเด้อ
โอ้ยสมพรปากได้เท่าเลย เออ ปากก็คือกันนั่นละเออไอ้คือ เออ คือกันนั่นละเออเอ้ย ยังไก่อุดมสมบูรณ์ได้เท่าใหญ่อึดให้อยากมีตะลำตะรวยได้เท่าเด้อพ่อแม่ได้เพิ่งผ้าอาศัยได้เท่าเด้อเฮงๆปังๆได้เท่าเด้อให้สุขภาพแข็งแรงตุ่มพ่อตุ่มแม่ตุ่มลูกตุ่มเต้าได้อบักหลาเด้อให้รวยรวยเฮงๆปังๆได้เท่าเด้อ
เลมอน เอานี่อีกก็ไปซื้อเลขอีก มือนะรถ ปูสุขภาพแข็งแรงนะคะพูดสิ
พูดดิ
เออ
อ้าว
พูดไม่เป็น
พูดไม่เป็น
เออ
เอาไปให้ย่าไปรถย่าไปตักไปรถย่า
อ่ะ อาตมาข้ากินน้ำลาเด้อพระเจ้าคนนายคนได้หลานเด้
อยู่กับลูกกับหลานไปนั้น
อ
เอาใส่มือใส่มื
เอาใส่มือเอาใหม่เอาใหม่
เอาใส่มือนี่เอาใหม่เอาใหม่
อย่าใส่มือย่า
ให้เจ็บอยาไข่เด้อบักลาเด้อให้เป็นเจ้าคนนายคนคน
เออบักลาเก็บอย่าเจ็บอย่าไข่อย่าป่วยเด้อบักลาเด้อเป็นเจ้าคนในคนสุขภาพแข็งแรงเด้อเท่าเด้อใหญ่ไปว่าอย่าเจ็บอย่าไข่ให้ฮู้ฮู้เด้อบักลาเป็นเด็กดีของพ่อของ
เออ ครับ ก็เดี๋ยวมาเอามาเอามาให้แม่ด้วยมา
รถมันเป็นรถเบเปิ้ลรถเบเปิ้ลด้วยเบเปิ้ลด้วย
เอารถแม่มา
เพื่อนนะ
โอ้เป็นเด็กดีนะครับนะครับ
เป็นเด็กดีของพ่อของแม่นะ
เรียนง่ายๆนะสุขภาพแข็งแรงนะ
อย่าเจ็บอย่าไข่บักลาอย่าดื้อเด้อ
เอาไปให้พ่อด้วยไปให้พ่อด้วยเอาพ่อมานั่ง
โอ้มันเก่งแต่ว่าหดพอรถแม่ด้วย
เอาหดพ่อพ่อหดพ่อพ่อเอาหดพ่อด้วย
เก่งเก่งเก่งเลย
เอารถพ่อด้วย
อ้าวพ่ออ้นให้พร
เออ
มันเป็นเด็กดีนะ ห้ามดื้อนะ บอกต้องฟังนะ
เอาคือพ่อถือเอา
ครับ
เออ